ครับไปหนึ่ง
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็เจอกับผมชนินทร์
เราไททันจู่โจม
ตู้เจริญว่า ลุยกันด่านเลย
จู่โจมเราเลยครับแล้วเขาก็วิ่งหนีครับผมดู
ลุยกันต่อ
มาฮ่าฮ่าฮ่า
ตามที่ผมบอก
มารีบกินข้าว
โอ้
ได้อาบน้
มีแบบนี้ด้วยนี่แน่
ครับ
นี่แน่ขอโทษทีนะ
ครับ
อาบแล้ว
ไม่อาบ
ทำ quest วันนี้ผมยังไม่ได้
ไม่อาบ
spin เลยดูซิเรามี spin กี่
ใช่ใช่ใช่
นอนกลางถนน
เรากลางถนน
อ๋อตรงนี้นี่เอง
ตายพอดี
วิทยุที่เราเจอครับเป็น quest car quest
อ่ะ
รถ sporty เนบูล่า
ำไปอาบน้ำเลย
ลุยด่าน
โอเคครับวิทยุที่เจอต้องเก็บมา อืมพลาดไปแล้วไม่เป็นไร
เอาด่านง่ายๆเนาะ
สำหรับ quest
จริงแล้ว
ใหม่ที่ยังไม่ได้เจอ
เอาจอมเวทเนาะ
แล้วก็พื้นที่ใหม่นะครับที่อัปเดตมา
เดี๋ยวดูก่อนว่านับครบไหมครบ
ยังเจอไม่ครบ ไปลุยกันต่อวันนี้
ดื้อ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 
เรื่องรถนี่จริงๆไม่มีปัญหาแล้วนะช่วงนี้เพราะว่ารถที่ขับดีๆมีหลายคันเลยนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถ Robux นะแต่ปัญหาคือเรื่องบั๊กอื่นๆก็ยังมีอยู่บ้าง
โอ้ เป็น โต ยูทูบ มาจัดเซต พร้อม
กูเปิดเพลง
เล่น
เรื่องแม่จะออกไปกินข้าว
บอก
เปิดเพลงมันมันฟังอ่ะ
แหลกๆหน่อยนะ จะเปิดทำไมครับ
คุยตับลามะม่วง
คลิปคุณวเลน
วัวแลนวัวแลน
เบียร์ ไม่มีคลิปอะไรลงให้เบียร์ดูอะ
ไอเบียร์
ไอเบียร์ต้องการดู
เลกัน
กลับมาอีกครั้งกับการล่า
สั่งซื้อไหมเนี่ย
ความเป็นมนุษย์หวนคืนสู่ toilet ครับผมไม่ใช่
อื
อัปเดตใหม่ครับสำหรับ
ม
map Titan Heading Simulator ครับผมเมื่อวานนี้นะเพื่อนๆมีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันเข้ามานะครับแต่พอดีว่า
จะอะไรไม่เข้าเรื่อง
นะครับผมอัปเดตใหม่
เล่นแล้วเข้าเรื่องว่าแล้ว
ไอเวน ไม่รู้ ไม่รู้ ดิบ คือยี่สิบนาทีอะ
ร้อยตัว
ทำอะไร
ฮะ ไอ้พวกจะทำมาทำตู้ทำอะไรเนี่ยตัวยึดมุม ปูเกลือยิงเลย
ลงคลิปนานไม่ได้
คนนอนครบเลย
คลิป โทรศัพท์ผมแหลกไป
เอาช้อนหน่อย
เดี๋ยวช้อนให้แม่จานหน่อยลูก
คลิปนี้ก็จะจบจอมเวทบอก ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะ
ชุดหนึ่งก็พอหามา
คลิปนี้
ชุดหนึ่งก็พอหามา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าวพอหามา
เกือบหก คุกเกือบหก อันนี้ไป จอมเวทสามคนเลย
วันนี้ผม
จับรับก่อน
ที่เรามี speed สี่พันห้า
ใช้แว่นเหลี่ยม
โอกาสในการออก
ใช้แว่นเหลี่ยม
นะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ห้าร้อยไม่เอาครับผมเจ็ดบินแล้ว
เหลี่ยมครับ
ตามอยู่ เอา
ใช้แว่นเหลี่ยม สิบดีบุกก่อน
แล้ว
ดูผี
เป็นอะไรกับสองดาวอีก
นึกดอกมาแล้ว
ไม่ได้เลยหมดแล้วนะครับถ้าเราจะใช้ Robux เนี่ยครั้งละห้าสิบเก้าเลยครับสามครั้งก็ร้อยยี่สิบเก้านะครับ Robux เราไม่ได้มีมากขนาดนั้นจัดการไปจัดการไปโอเค ที่สำคัญก็ไม่สามารถเข้ามาด้านในเอ้าเข้าได้เฉยเลยแสดงว่ายังใหญ่ไม่มากพอ
แตก
แคมเปญอยู่ เข้ามาแบบเนียนๆอย่านะ อย่าทำอะไรผมเลยนะครับเข้ามาอย่าง
คลิปยังลงเหรอ ดูดูเราเยอะว่ะ ชนะละ
แข็งแรงเพื่อน เออจัดการ อาศัยจังหวะตอนเขา rebirth ครับผมเฮ้ยใครมาใครมาใครมาเอ้ามีการย้อนกลับ
วันนี้คลิปนี้ขอจบเลยเพียงแค่นี้ฝากกดติดตามช่องจริตเจริญ
เห็นเราพลังมากกว่าย้อนกลับจะหนีไปไหนจ้าไททันทีวีไททันทีวี
ช่องจวลิต ตุเจริญทางติ๊กต็อกช่องชนะวิทย์วิไล
เพื่อนไป ไททัน เขาต้องมาแก้แค้นเราอย่างแน่นอนนะครับผม
ช่องกุริโอบ้า ช่องวิอาร์มด้วยเด้อ
ถ้าจบ